เดี๋ยวขออนุญาตให้ได้รับชมกันอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวเช็คในเรื่องของ
เมื่อคุณช็อปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศด้วยบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
และถ้าช็อปในร้านค้าที่ร่วมรายการด้วย
คุณก็จะได้คะแนนเดอะวันสูงสุด 3 เท่า หน้าที่ของคุณก็แค่ช็อป
ว้าว
ช็อปแบบแฟชั่นช็อปแบบ beauty ช็อปแบบ gadget กินแบบจุกๆช็อป แบบสปอร์ต สนุกกับบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันและอย่าง
ได้รับคะแนน The 1 สูงสุด 3 เท่า
ครับ ในร้านค้าที่ร่วมรายการอีกมากมาย ครอบคลุมทุกหน้าบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
นี่ปรบมือให้กับ TVC ตัวนี้ด้วยนะครับ ผ่านหน้าจอใหญ่ๆ นี่คือ brand ambassador สวยมากเลยนะฮะเนี่ย เรามาเจอตัวเป็นๆกันเลยดีกว่าไหมฮะ
ดีเลยครับ
โอเคถ้างั้นขออนุญาตต้อนรับกันเลยนะครับผม เรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านนี่คือ Brand Ambassador นะฮะของบัตรเครดิต Central The One ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเก้าสุภัสรา ฮัลโหล สวัสดีครับ เชิญนั่งเลย มาครับผมน้องเก้า
ค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
นี่ โอ้โห เมื่อกี้คนได้เห็นแบบว่าผ่านหน้าจอใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ก้าวยังไม่เห็นเลยเชื่อไหม
เอาเหรอ ให้ดูอีกรอบไหม
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปดูหลังจากนี้เดี๋ยวเขายิง ad เยอะเลย
<laughs> เหรอ นี่ก็ได้ดูพร้อม ดีไหมอีกสักรอบเอ้า
จริงเหรอขออีกรอบขออีกรอบได้ไหม
brand ambassador ทุกคนได้ดูแต่ brand ambassador ยังไม่ได้ดูนี่ไม่ได้นะฮะ อีกสักรอบ
ได้ค่ะ
มาครับ ดูไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันเพิ่มเติมทีมงานปล่อยมาเลย นี่ TVC ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
เมื่อคุณช็อปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศด้วยบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
และถ้าช็อปในร้านค้าที่ร่วมรายการด้วย
คุณก็จะได้คะแนนเดอะวันสูงสุด 3 เท่า หน้าที่ของคุณก็แค่ช็อป
ว้าว
ช็อปแบบแฟชั่นช็อปแบบ beauty ช็อปแบบ gadget กินแบบจุกๆช็อป แบบสปอร์ต สนุกกับบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันและอย่าง
ได้รับคะแนน The 1 สูงสุด 3 เท่า
ครับ ในร้านค้าที่ร่วมรายการอีกมากมาย ครอบคลุมทุกหน้าบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
เป็นไง
โอเค เป็นมุมเสยมากแบบ อย่างนี้เลย
อ่ะอีกสักรอบเดี๋ยวให้ก้าวไปนั่งตรงนู้นนะฮะ
ฮะฮะไม่เป็นไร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 เราพูดคุยกันก่อนดีกว่า
มุมจะได้ดีเอาไม่ต้องโอเคโอเคโอเค <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เท่าที่ดูในฐานะเนี่ยดูครั้งแรกครั้งที่สองนะครับ คือมีการช็อปแบบหลายแบบมากอะไรนะแบบไลฟ์สไตล์แบบ
ใช่
beauty
ใช่แบบ beauty
<laughs> แบบ gadget
ใช่ gadget ทุกอย่าง
แบบสปอร์ต
เออ
แบบกิน
กินมันครอบคลุมจริงๆจะบอกให้
เออถ้าให้ก้าวเลือกสัก
ค่ะ
สักข้อหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราที่สุดเลยอะเลือกได้ไหมฮะ
มันยากนะพี่แบมเอาจริงๆเพราะเราเป็นคนช้อปปิ้งเก่ง
อืม
คือจะบอกว่าเราทำงานตรงเนี้ยมันใช้ทั้งแบบทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลมันก็คือสำคัญและคือทั้งร่างกายด้วยสภาพจิตใจด้วยใช่ไหมซึ่งก้าวอะรู้สึกว่าพอทำตรงเนี้ยมันก็ต้องดูแลความสวยงามอ่ะหนึ่งเราต้องมีความสวยงามอยู่แล้ว
อืม อืม เออ
beauty
เป็นข้ออ้างดีมากเลยถูกไหมฮะคือแบบแหมเราอยู่เบื้องหน้าเราก็ต้องดูแลเราก็ต้องจัดเต็มก็เป็นข้ออ้างในการจัดเต็ม
<laughs> ใช่เรา ต้องจัดเต็มเราต้องแบบห้ามตกเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีการอัปเดตเทรนด์แฟชั่นอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อา อือฮึ
ก้าวก็จะมี beauty แล้วก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องให้รางวัลตัวเองด้วยการกินของอร่อย อะไรแบบนี้
<laughs> อันนี้มีแอบเดาไว้ก่อนว่าเก้าเนี่ยต้องตอบเรื่องกินเป็นเรื่องแรกแน่ๆเลย
ฮะ <laughs> ก็อยากตอบทุกอย่างอ่ะพี่แบม
เห็นหน้า IG ก็ดูแบบว่า enjoy เรื่องของการกิน
ไอจริง ใช่ใช่เราลง story ของกินเยอะมากเลย
อ๋อใช่แล้วก็ story ล่าสุดแอบไปส่องเมื่อเช้าบอกว่า
ฮะ
ผอมแล้วกินต่อได้ <laughs> อันนี้ล่าสุดเลยเมื่อเช้า
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราไม่ได้ทำงานตรงเนี้ยก็คือกินแหลกเหมือนกันน่าจะอ้วนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> แต่ก็อาจมีการ balance ที่ดี
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ยัง enjoy eating
ใช่
ใน passion ของเราที่มีแต่ก็ดูแลตัวเองด้วย
อืม ดูแลตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือนอกจากกินเยอะแล้วเราก็ต้อง
เออ
burn ด้วย
อืม
เออเพราะฉะนั้นการช็อปแบบพวกของสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญด้วยเลยยิ่งก้าวแบบเออตอนนี้ก็พิลาทิสด้วยแล้วก็ฟิตเนสด้วยอะไรอย่างเงี้ยการแบบมีส่วนลดพิเศษจากทางสปอร์ตเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะคะ
อะฮะ อา อืม อืม <laughs> นี่ไงตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ตัวแทนของคน่รุ่นใหม่จริงๆเมื่อกี้พี่อาร์ตบอกแล้วว่าได้
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
survey ออกมาแล้วว่าอะคนรุ่นใหม่อาจจะเน้นก็มีเดินห้างบ้างแหละแต่ว่าศูนย์การค้าอาจจะเน้นเดินตรงนี้มากกว่าเรื่องของการกินเรื่องของเนี่ยการกีฬาอะไรต่างๆเสื้อผ้าไลฟ์สไตล์
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
เทรนด์ healthy มันกำลังมาไง
เอาเป็นว่าถามขอหนึ่งข้อตอบมาครบทุกข้อเลย <laughs> ก็คือตอบโจทย์หมดเลยถูกไหม
อ่ะ ครบทุกข้อขอทุกข้อได้ไหมเออเออเราหลายใจเราหลายใจ
โอเคอ่ะงั้นในฐานะ Brand Ambassador ของบัตรเครดิต
ค่ะ
Central The One นะครับมันตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
อืม
คือเพิ่งเป็น Brand Ambassador มา
จริงๆเกือบ1 ปีแล้วนะ
เกือบ1ปีใช่ไหม
คือแต่ว่ามันช็อปแหลกมากมันสนุกมากเลยนะพี่แบมบอกว่าบัตรเนี้ยมันคุ้มจริงๆคือจะบอกว่ามันตอบโจทย์มากๆจริงๆสำหรับคนที่ชอบช้อปปิ้งอย่างหนูแล้วอัปเดตเทรนด์แฟชั่นหรือว่าชอบกินชอบนู่นนี่นั่นคือแบบ
อ๋อเหรอ อะฮะ เออๆ
มันสนุกจริงๆอะ
แล้วคือเดิมก็คือโฟกัสในห้าง
ในห้างใช่
ใช่ไหมครับที่แบบเนี่ยได้ส่วนลดสูงสุด10% ใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ส่วนลด 0%
point แบบคูณ4ไปเลย
ใช่คูณ4ไปเลยคือตอนแรกก็คือจะเป็นกลุ่มของเซ็นทรัลในเครือ retail อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกสนุกแหละ
อืม เออ
แต่ตอนเนี้ยมันมากกว่าเดิมพี่แบมเพราะว่าพี่อาร์ตเขาก็ส่งสัญญาณว่าก้าวพี่ขยายสิทธิประโยชน์แหละ
อ๋อเหรอ
เออหนูบอกพี่อาร์ตหนูขอเป็นพรีเซนเตอร์ต่อได้เปล่า
<laughs> อ๋อ
<laughs> อยากใช้
อะฮะๆครับ
เอออยากได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออตอนนี้ก็คือ3เท่าเลยได้คะแนนสูงสุด3เท่าเลย
อืม แล้วก็คือทุกหน้าบัตรด้วย
ใช่ แล้วคือร้านค้ามันเยอะมาก
อืม
คือ 500 กว่าแบรนด์ยังไม่พอ
อืม
ยังมีร้านค้าที่เข้าร่วมรายการในเครือเซ็นทรัลทั่วประเทศอีก
อืม
เออหนูว่าแบบบัตรนี้คืออยากให้ทุกคนลองไปใช้กันจริงมันครบจบบัตรเดียวจริงๆค่ะ
มันครบเนี่ยชอบความตาประกายนะครับแล้วก็บอกว่ามันตอบโจทย์มากขอเป็นพรีเซนเตอร์ต่อได้เปล่าเออดีถ้าพี่อาร์ตทำอะไร
ใช่ ใช่ ค่ะ
benefit อะไรเพิ่มเติมแล้วมันตอบโจทย์ขอเป็นพิธีกรต่อด้วยได้ไหมครับ ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมฮะ
เออได้นะเขาใจดี
อ๋อเหรอ
ใจดี
โอเคดีมากอ่ะเก้าในฐานะตัวแทนคนรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะ brand ambassador ของบัตรเครดิต
ค่ะ
Central The One ด้วยนะฮะอยากให้เชิญชวนทุกคนนะครับเหมือนที่พี่อาร์ตบอกเมื่อกี้คือแบบว่าจากอ่ะใบที่4ใบที่3มาเป็นใบที่2มาเป็นใบแรกมาเป็นใบที่เราใช้ตลอดอะไรเงี้ยเชิญชวนได้เลยครับในฐานะ
ค่ะ ค่ะ
brand am
บัตรเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะคะทุกคนคือมันยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราได้สิทธิประโยชน์มากขึ้นหนูจะบอกว่ามันครบจบในบัตรเดียวจริงๆแล้วมันตอบทุกไลฟ์สไตล์ของคนเมืองหรือว่าคนที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ใช้บัตรนี้จะบอกว่าเซ็นทรัลเขาตอบโจทย์จริงๆค่ะบัตรนี้
อืม อืม นี่อ่ะฝากผลงานสักเล็กน้อย
ค่ะตอนนี้ก็จะมีเร็วๆนี้ค่ะจะมีซีรีส์ค่ะเรื่อง Faceless Love ค่ะรักไม่ดูหน้านะคะกับทางแกรมมี่ค่ะน่าจะ
อือฮึ
on air ประมาณ ปลายกันยานี้ค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็จะมีเกมกงเกมค่ะละครกับทางช่อง3ด้วยค่ะ
อืม เนอะนี่แหละเป็น
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์แบบเต็มที่ทำงานก็เต็มที่ผลงานก็ดีแล้วก็ที่เหลือก็
เต็มที่ค่ะ
มีข้ออ้างในการช้อปปิ้งต้องใช้บัตรอะไรฮะ
ใช่มีการช้อปปิ้ง เซ็นทรัลเดอะวันเนี่ยค่ะ
นี่เท่านั้นเลยนะฮะที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แบบครบวงจรเลยจริงๆ นี่ครับ brand ambassador ของบัตรเครดิต Central The One นะฮะเก้าสุภัสราขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับขอบคุณนะขอบคุณน้องเก้านะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เอ
แป๊บเดียวนะฮะกล้องหลายตัวครับวันนี้ขอบคุณมากครับเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะและในลำดับถัดไปครับขอเรียน